ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ช่องเกม Indy และก็สาระเกมครับ Roblox Tutor คลิปนี้ขอนำเสนอที่การทำ เอช พี นะครับ HP Bar GUI แบบทำเองนะครับ เราก็จะเห็นว่า GUI ของ Roblox ดั้งเดิมนั้น มันแข็งทื่อและก็ดูเชยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็คลิปนี้ยังจะสอน power up นะครับ จากการเก็บไอเทมนะครับ สมมุติว่าเราเข้าไปชนตัวนี้ เราจะได้เลือดเพิ่มเห็นไหมครับ แล้วก็มี สอง แบบก็คือ เอช พี Span กับ เอช พี ธรรมดา หนึ่งร้อยหกสิบหก ใช่ไหม เพิ่มอีก ห้าสิบ นะครับ แล้วก็สอนการทำ damage จากการถูกชนเห็นไหมครับ นี่เมื่อถูกทำ damage แล้วก็ไปกินตัว เอช พี อย่างนี้ครับ นี่หลักๆก็จะประมาณนี้ ส่วนเจ้าตัว stat level up นี่เดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีในบทถัดไปครับ มีการเพิ่ม stat Defense Stamina อย่างนี้นะครับ ใช้สำหรับทำเกมผจญภัยแล้วก็เกม RPG นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันก่อนนะครับ หากใครชอบ tutor นี้ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะได้ดูวิธีการทำ status bar กันครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราหัดทำเจ้าตัวบาร์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบาร์ที่ทำเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถที่จะดีไซน์ให้มันสวยกว่านี้ได้นั่นแหละนะฮะ photo pa dot com โดยในที่นี้ให้เราใช้ พันสองร้อย ครับ คูณ ห้าร้อย ก็ได้นะครับ สร้างขึ้นมาโดยใช้พื้นหลังเป็นโปร่งใสนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะสร้างขอบขึ้นมาก่อน จากเจ้า background แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปติ๊กเอาอย่างนี้ติ๊กนะครับ เจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะมันจะมี path นะ วิธีการทำ path รัศมีมุมตัวนี้ยังเป็นเหลี่ยมอยู่ ให้เราแค่ห้าสิบสิครับ ห้าสิบ พิกเซล ก็จะได้รัศมีมุมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำบางๆก็จะได้หัวโค้งๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ทีนี้นี่ตรงนี้เราจะต้องทำขอบขึ้นมาให้ใส่เอฟเฟกต์ขอบเป็นสีเทานะครับ จากนั้นให้เราใส่ตกลงก่อน จากนั้นให้เราใส่ bevel bevel เลือกความหนานิดนึง แล้วเราก็ใส่ ให้มันเป็นสีเทา เดี๋ยวบางที bevel มันจะหนาเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยว อันนี้เป็นขอบ bevel อยู่นี่อ่านี่ขอบ แล้วก็นี่ bevel bevel ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นขอบของชิ้นงานนะฮะ มันนูน มันจะนูนนูน ทีนี้ให้ใส่เงาเข้าไปสีดำ เจ้าตัวนี้พื้นเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเราแก้สีก่อน สีดำ ดำดำนะครับ อันนี้เป็นพื้นละนะ อันนี้จากนั้นเดี๋ยวเราก็ ทำอีกอันหนึ่ง โดยการ Copy ตัวนี้ไม่ต้องมีขอบ กด ดับเบิลคลิกเพื่อที่จะเอาขอบออกนะครับ เอาเงาได้ เอาสี เดี๋ยวแก้สีก่อน แก้สีเดิมให้มันแต่อันนี้เป็นพื้นสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ ดูเอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่ง เอฟเฟกต์เงาภายใน เราก็สามารถที่จะทำเงา ให้มัน เหมือนจะกินเข้าไปในเนื้อได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเงาภายใน bevel ออกก่อน นี่ ก็จะได้เหมือนว่าเป็นพื้นเงานะครับ มีเงาอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราค่อยใส่สีอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันอาจจะไม่ชัด บางทีเดี๋ยวทำขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น layer สีแดง สีแดงสดๆ แล้วก็เทสีลงไป กดคลิกขวาเพื่อที่จะเทสี จากนั้นให้เราใส่เอฟเฟกต์ในนี้นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ เงาภายใน ระยะ ขยาย ขนาด อันนี้ไม่ต้อง ก็จะมีเงานิดหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราใส่ texture นิดหน่อย เป็นการลักษณะแบบไล่เฉดสีนะครับ อืม ใส่สีเงาเพิ่ม ได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนหนึ่งนี้หนาๆหน่อย ก็จะได้เงาทึบๆหนาๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำสีเขียว ก็คลิกขวาที่เจ้าตัวนี้ ตัวเพจตัวเบสเนี่ยนะครับ เราจะได้ทำสีใหม่ เป็นสีเขียว เขียวประมาณนี้ แล้วก็เทสีลงไปนะครับ เทสีผสมสีก่อน สีเขียวลงมานิดหนึ่ง แล้วก็เทสีนิดหนึ่ง จากนั้นก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับ เงาภายใน ให้มันมี volume นะครับ volume สี ก็จะได้เป็นหลอดประมาณนี้ เราสามารถที่จะใส่สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ เกิดใครมีเวลาว่างทำมากขึ้นใส่เอฟเฟกต์ นี่ใส่ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ทำเอฟเฟกต์ให้มันเป็นแก้วนะครับ ใส่ตามที่เราชอบนะครับ ทีนี้เราก็เซฟไปทีละชิ้น อย่างชิ้นนี้เนี่ย ไฟล์เซฟ บันทึกเป็น พี เอส ดี ส่งออกเป็น พี เอ็น จี ตั้งชื่อ Green Green Bar นะครับ บันทึก ต่อไปสีแดง Red Bar ต่อไปเป็น Background ส่วนเจ้า Background นี่ขอบมันอาจจะหนาน้อยไปนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมีสีแดงเข้ามาทับ เราอาจจะต้องใส่ขอบให้มันหนากว่านี้อีกนิดนึง เออ เอาประมาณนี้กันละกัน เดี๋ยวมันจะมีสีแดงมาทับ โอเค ไฟล์บันทึก พี เอ็น จี Back Black Bar นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำใหม่นะครับ Screen GUI ลบไปก่อน Screen GUI เริ่มจาก Starter GUI แล้วก็กดสกรีนออกมา ตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ใส่ ภาพเข้าไป มันจะมี label สองแบบคือ label ที่ ใส่รูปได้กับ label ตีกรอบสี่เหลี่ยม อย่างเช่นอันนี้นะครับ label ที่ ไม่มี อะไรเลย นอกจากให้เราใส่สี ง่ายๆนะครับ ไม่สวยก็เลย จะต้องใช้ image label ที่จะต้องมาใส่รูปทีหลังนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ใส่รูปก่อนดีกว่า นะ image green bar อ่า black bar ก่อน black bar create ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้ยังยังไม่สมบูรณ์ เราจะต้องไปลบ background transparency ก่อนนะครับ ทีนี้ขนาดของมันเนี่ยอาจจะผิด หรือว่าถ้าเกิดเราเลื่อนอย่างนี้ มันก็ยังไม่ตรงกับที่เราดีไซน์ไว้สักเท่าไหร่ แล้วก็ วิธีการทำ ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ เวลาที่เราเอาภาพอะไรไปแปะเนี่ย ถ้าเราเกิดเปลี่ยนไปเล่นในมือถือจะเห็นว่าภาพมันผิดสเกลไปได้ เพราะว่าพิกเซลของแต่ละหน้าจอไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเรา test จาก device ของ iPhone เจ็ด จะเห็นว่ามันตกกรอบนะฮะ Samsung ก็เช่นกัน แต่พอไปที่ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ หรือว่าจอภาพทั่วไป มันจะ แตกต่างกันเพราะว่าพิกเซลไม่เท่ากันนะครับ นี่เห็นไหม แตกต่าง เห็นไหมครับ แตกต่างจากจุดในหน้าจอหน้าจอนี้เหมือนถูกบีบออกไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เซตขนาดของรูป Image ให้มันได้มาตรฐานก่อน จะได้ไม่หลุดนะครับ ให้มาที่ Image Label แล้วก็ไปที่ Scale Size ให้เราแก้ Offset ก่อนนะครับ Offset เป็นศูนย์ Offset ศูนย์ ทีนี้เราก็ มาดูก่อนว่า สเกลที่เราจะต้องใส่ ให้กับไอ้เจ้านี่ ควรจะเป็นเท่าไหร่ดี อย่างเช่นอย่างนี้เราก็ใส่เป็น ศูนย์จุดห้า สินะครับ ศูนย์จุดห้า ใหญ่ไปไหม เดี๋ยวถ้าเกิดใหญ่ไปก็ลดเหลือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม หรือจะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็อาจจะยืดได้เลยนะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดู อ่าไอ้เจ้า device ก่อน device iPhone เจ็ด จะเห็นว่ามันจะอยู่ใน center นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน device Samsung Galaxy หรือ เอช ดี เราจะเห็นว่าชิ้นงานนั้นมาอยู่ที่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วมันก็จะไม่เลื่อนหลุดนะ มันจะอยู่ใน center เหมือนกับในหน้าจอที่เราทำไว้แต่แรก เรากลับมาที่ Import สีเขียวอีกครั้งครับ Import อันนี้เป็น เอช พี Main Label จากนั้นให้เราทำ Red Label ใต้นี้ ใช้หลักการเดียวกัน Image Label ให้เราสี Label สีแดงออกมานะครับ Red Label Red Bar ตรงนี้เราก็ทำการลบ Background Transparency จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือปรับไซส์ศูนย์แล้วก็สเกลตัวนี้ใส่ตรงไปเลยนะครับ เปลี่ยน offset เป็นศูนย์ สเกลเป็นหนึ่ง แล้วก็ใส่ให้ตรงพอดี ต่อไปนะครับเป็นสีแดง นี้ไอ้ต่อไปก็เป็นสีเขียว red label สีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นตัวที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มีสคริปต์ให้เรามาใส่สเกลนะครับ เหมือนเดิม offset ศูนย์ สเกลหนึ่ง offset ศูนย์ สเกลหนึ่ง แล้วก็ใส่ background transparency ซะนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เราใส่สคริปต์กับใส่ text label text label ก็ทำวิธีการเดียวกันครับ text label off ศูนย์ไซส์หนึ่ง ทีนี้ไซส์ของมันจริงๆก็คือเดี๋ยวเราต้องลบ background transparency ก่อน แล้วก็จะเห็นตัว label แก้ label นะครับ ตัวหนังสือใหม่ เป็น max health กับ health ธรรมดา แล้วก็ใส่ไซส์นะครับ text size ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็แก้ฟอนต์เป็นการ์ตูน แล้วก็เปลี่ยนสีขาว เรียบร้อยอ่ะสีขาวอาจจะพอดีพื้นหลังมัน มันซีดไปหน่อย สีนี้นี่ครับผม แล้วก็ใส่สคริปต์นะครับ local script ที่เจ้าตัว เอช พี นี่แหละนะ เอช พี label local script ก็ค่อนข้างจะเขียนผิดนิดเดียวก็ไม่ได้ ทางที่ดีที่ง่ายสุดก็คือก๊อปวางนะครับ เอช พี ตัวนี้เป็น GUI นะครับ ให้เราใส่ค่าพิมพ์ local เหมือนเดิม Character add wait script dot parent west ส่วนเจ้าตัว wait for child นี้ให้เราพิมพ์ให้ถูกนะครับ text label ถ้าไม่มี text label แสดงว่าผิดก็ใส่ลงไปนะครับ dot text ตัวนี้จะต้องเขียนให้ถูก ไม่เขียนผิดก็ไม่ทำงานอีก wait นะครับ wait ใส่เข้าไป ให้เราใส่ไปในค่า humanoid แล้วก็ใส่ คล้ายๆว่าเป็น text นะครับ ให้ใส่หารเข้ากับ max health นะครับ จุดจุด character wait for child humanoid max health นะครับ max นี่ จากนั้นให้เราทำ loop wait while ไซส์นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ udim ลงไปเลย udim new udim ตามค่า เอช พี ที่เรามีอยู่แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อืม script dot parent text label dot text ตัวใหญ่ mat for for ของ character character dot humanoid dot health จุดจุด หารเข้ากับ sin ใส่ string ก่อนนะฮะ แล้วก็จุดจุด string กับ character ของ max health mat for เหมือนกัน mat for character humanoid max health max End ทีนี้ก็มาเช็คก่อนว่าสคริปต์ผิดพลาดหรือเปล่า ทีนี้ถ้าสคริปต์เขียนถูกต้องนะครับ เมื่อเราทำการ ชนเข้ากับตัวเพิ่ม power แล้ว มันจะอัพขึ้น หนึ่งร้อย อย่างนี้นะครับ เจ้าตัวนี้สคริปต์มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้ก็คือ เอช พี span นะครับ มันก็จะ local equip false นะครับ local เจ้าตัวนี้จะเป็น potion เท่ากับ script parent hp up โดยการ parent เมื่อทำการ hit เข้ากับ parent นะครับ ก็คือ potion ตัวนี้ มันก็สั่งให้เข้าไปหา parent humanoid แล้วก็ equip ที่จะเป็น false อยู่ตอนแรกนี้นะครับ equip เป็น false อยู่ ให้ equip เป็น true แล้วก็เข้าไป get player จาก character ที่ hit parent แล้วทำลาย potion ทิ้งซะนะครับ ตัวนี้เจ้าสคริปต์ตัวนี้จะเพิ่มทั้ง span เอช พี up ให้ หนึ่งร้อย แล้วก็ให้ เอช พี ด้วยเป็น ห้าสิบ นะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่ จะทำการปิด span ออกนะครับ เอา max health ออก แล้วก็ใส่แค่ health เฉยๆ ก็คือจะบวกแค่ ห้าสิบ ในกรณีที่เลือดลด ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่ เจ้าตัว path ที่ทำให้เลือดลดนะครับ บล็อก เจ้า path ตัวนี้เดี๋ยวล็อก anchor ไว้ก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ใส่สเกลเข้าไป สคริปต์ ใส่สคริปต์นะครับ ใส่สคริปต์ damage สมมุติว่าเจ้าตัวนี้เป็น sprite นะครับ local sprite ให้เราใส่สคริปต์ parent เมื่อทำเป็น true local damage ดี เอ็ม จี ตอนนี้คือ damage เป็น สิบ นะฮะ ตอนนี้ damage เป็น สิบ ให้เราใส่ที่ sprite dot touch เมื่อทำการ touch แล้ว connect เข้ากับฟังก์ชัน hit connect Local character Parent local player นะครับ player เข้าไปไฟล์ first child ชื่อว่า humanoid If player เมื่อ player แล้วก็ bool db นะ db จะเป็น false db จะคอยดักไม่ให้เกิดอาการชน สองสามเด้งนะครับ db จากนั้น db ให้เป็น false ไปเลย แล้วก็ player จะถูกทำการ take damage take damage จาก ดี เอ็ม จี ดี เอ็ม จี ที่เป็น สิบ แล้วก็รอสักหนึ่งวินะครับ หนึ่ง วิเพื่อที่จะทำ ดี บี ให้เป็นเหมือนเดิม ก็จะกลับมาสู่สภาพเดิม อันนี้ก็คือ ทุกหนึ่งวิ จะถูกทำ damage จะไม่ถูก damage แบบรวดเดียว ก็จะเอ็นทีนี้เราก็ไปเช็ค damage ของ script part ตัวนี้ play ดูก่อน ตอนนี้เลือดเราคือ หนึ่งร้อย เราก็เข้าไป take damage เอไม่ติดนะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน ไม่ติด ทีนี้เมื่อเราทำการ attach เข้ากับไอ้เจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เราจะเสียเลือดทุกหนึ่ง วินาที ที่เราโดน นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Span เอ็กซ์ พี เห็นไหม จาก เอช พี ตัวนี้ หนึ่งร้อย เป็น เอช พี สองร้อย นะครับ ตัวนี้เพิ่มเลือด ห้าสิบ ก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใน บทหน้าเราก็จะทำการ เซต จี ยู ไอ แล้วก็ทำการ Level Up นะครับ โดยมีระบบ Strength Defense Stamina เนี่ยนะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี Bar นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจชอบยังไงกดไลค์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วมาติดตามตอนหน้า ของ Tutor Roblox กันครับ สวัสดีครับ